สวัสดีครับ คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมมื้อนี้สินำเสนอเมนู ต้มซั่วไก่แต่ว่าเฮ็ด ต้องย่างก่อนครับ ต้มซั่วไก่ต้องย่างก่อนครับเด้อย่างไอ้นี่แหละครับ นี่ เฮาต้องหั่นเฮา ย่างเตาถ่านก็ได้ครับแต่ที่ผมสิเฮ็ดสมัยใหม่แหน่หน่อยครับให้มันกรอบๆครับผม
เอา
ต้มซั่วเฮ็ดให้พอเฮ็ดสุกๆเนี่ยก็ มาสีกมาเฮ็ดเป็นต้มซั่วครับ พี่แอบกำลัง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกระตากกระตากกระตากจุ๊บจุ๊บคนนี้
เฮ็ดน้ำครับ อุ้ยอันนี้ใครเนี่ย น้องใบเตยครับผม
น้องใบเตยจุ๊บจุ๊บ
ก็ได้ใส่ชุดสีแดงครับใช่ปะ
แดงแป๊ดในวัน
โอเคไปใส่ กูมาหาการไว้
อีพ่อตึงไงอีพ่อตึง
นี่ครับอยู่กับ กุ๊กพี่ แอบครับผม
รถสัวได้
เอาไปใส่ยังไปใส่อัน
มันรถดีได้รถสัวใส่หมอ
รถดีหลาย
โอ้เฮ็ดอัน
นี่รถสัวรถดีใส่
โอ้ยผงชูรส
พูดรถดีนี่ ก็รถสัว
เป็นแห้งข้างนอก
พอดีกับบรรยากาศฝนตกแน่นอนครับฝนตกลิ้นครับผม
มันนิ่มเล็กน้อย
ฝนตกลิ้นหอมกลิ่นดินไอฝนครับผม
ว่าวนไปพงละท่อนดิ
นี่ครับมีจักหน่อยครับ นี่ครับ นำโดยรถ ขบวนแห่ขบวนเสียงพิณในจักหน่อยครับ แห่พิณไล่เป็นโพ้นครับผม
แห่แบบมากมวน
แห่ที่ตากฝนรถนี่
นี่ครับเอาเบิ้งน้ำมันต้มซั่วไก่นะครับแต่เฮาต้องรอไก่ก่อน แต่ว่านี่ก็คือเฮามาปรุงไว้ก่อนครับผม ปรุงไว้ก็คือใส่ตะไคร้ ใส่ข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็มีพริกป่นพริกขั่วเฮานี่แหละครับ นี่สูตรของพี่แอบครับผมลองเบิ่งครับ แล้วส้มนี่นะมีซื่อครับ ส้มยังบ่มี แต่ก็สิมีตะไคร้กระเทียมด้วยนะครับกระเทียมขาวๆอันนี้พริกป่นนั่นแหละครับ เราก็ต้มน้ำไว้ท่าไก่นะครับหั่นไก่สุกแล้วเราก็มาหั่นเป็นตอนก็ยังเราต้มส้มไก่แหละครับ แต่ว่านี่เฮ็ดเป็นต้มซั่วไก่ครับผมมื้อนี้ แต่ที่จริงที่ผมสิย่างเอาแหละครับทีนี้ก็เลยมีพอดีบ้านบ่มัดมีเนื้ออบก็เลยเอา อบก่อนครับเอาใส่ไฟฟ้าอบแทนครับ ใส่สมัยใหม่แหน่หน่อย ลองเบิ่งนะครับเด้อสูตรนี้ ได้แล้วบ่ครับสูตรอ้วนส้ม นี่ครับมะขามเปียก
ใส่ก็ซีมึงเรื่อยเด้แต่มันสมพอดีก็ตักออก มันเป็นก้อนอยู่แล้วไปเคลียร์มันแตก
บ่ส้มมะขามสุกแล้วครับมะขามเปียก
อันนี้ยังเหรอ
มียัง
คะนอและคะแนน
โอ้ มีคนอด้วย นี่ครับ
ใส่ก้อนนึงก็พอละ
คนอ รสซุป รส ซุปหมูก้อนอะไรนี่แหละครับ แต่ส้มนี่ขาดบ่ได้ครับคือต้มซั่วไก่นี่ต้องมีมะขามเปียกครับผม แต่พริกป่นนี่ใส่ไปเลยครับต้มซั่วไก่กระเทียม ตะไคร้ขามเปียก พริกป่นครับผม ชด ชด นี่แหละครับทีมงานมักม่วนครับผม อีสานบ้านเฮา แม่นบ่พี่แอบอีสานมักม่วนเนาะ
โอ้ยคนอีสานเนาะ
เออ ม่วนจักหน่อยครับฝนก็ตกพอดี เข้ากับบรรยากาศคักครับผม ชด
วันนี้สุด
เดี๋ยวไปนั่ง รอจะข้าวกันครับเดี๋ยวสิ รอกับชมบรรยากาศกับเสียงฝนพร้อมครับกับเสียงพิณเสียงแคนแหน่หน่อย ก็สิอาจจะมีหลอดไฟเหลี่ยมตาแหน่หน่อยเด้อครับเด้ออย่าว่ากันเดี๋ยวผมไปนั่ง ดิ่งก่อนครับ อันนี้บรรยากาศการดิ่งกันก่อนต้องมี บรรยากาศดื่มกันพร้อมครับผม กับบรรยากาศไล่พิณเสียงแคน มื้อนี้เด็กๆบ่อยู่ครับเด็กๆนอนหน้าครับผม ไม่ได้มาด้วยกันและทีมงาน
หน้าผู้ชมดังหรือบ่นอนมา
แต่ทีนี้บ้าวเปเล่บ้าวหอยไปหาไต่เห็ดอยู่ครับเห็ดตะไคร้ครับผม อย่าว่ากันเลยครับเด้อขอดิ่งแน่หน่อยครับขอเอาน้ำยาวหน่อย อีสานพาม่วนนะครับผม คนอีสานมักม่วนอยู่แล้ว จิ้มพร้อมบ่
ที่มันว่าน้ำมันตอนไก่ น้ำแซ่บเลยตอนไก่ ตอนไก่
นะครับ บรรยากาศกับเสียงฝนนะครับผม กับเสียงพิณเสียงแคน อีสานพาม่วนครับผมคนอีสานพาม่วน
น้อยออกกันเพราะว่า ทำเป็นที่เอา
เสื้อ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 
ได้กับปุ๊กกันละ หากระปุก
เอาไม่เอาเกียร์ พูดเอารถ ล้างที่น้ำตาลเล่นหัวรถ
มาเด้อครับเด้อม่วนนำกันครับ จับแล้วกินกินกับพี่น้ำแรกกินเขา
เขาแรงมันฮ้อน นี่แต่ว่าไหม ก่อนพ่อหน่อย
ย่านอดบ่ได้ครับจังหน่อย ขึ้นฮอดสมัยบุญบั้งไฟครับผม ม่วนครับ ปีเดียว ปีหนึงให้เดือนหนึ่งครับผมม่วน
ปีละสามเทียแล้วผมไปเนาะ มาก่อนแล้วกัน พุ่มที่ม่วนกันว่า
ดีแล้ว
ก่อนว่าเจ้าว่าเจ้าบ่ได้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวมันบ่เข้าอะไร
ฟังเสียงผมไปนะครับ
เอาหมอบรถกันเป็นเองนี่ข้างหลัง
นี่ครับมี หยังกับใบม่อนบ่
ใบม่อน
ใบม่อนครับผม ใส่ต้มซั่วพร้อมเลยครับ นี่นะครับ ใบม่อนนะครับเนี่ย ใบม่อนครับผม ใส่ต้มซั่วไก่พร้อม
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ตักออกใบมอน
เอาเตาออกให้ยัง
เอามันออกฤทธิ์แล้วก็ตักออกตัว
โอ้
มันหกพระเขา
แม่นยีดอกมันมาเคียงตอนสดครับผม
เออ
โอ้ยมึงเนี่ยครับ
มันหกพระเขา
น้ำเข้มข้นจริงๆสูตรพี่แอบ มาเด้อครับเรือมาซิมฝีมือพี่แอบครับผมสุดยอด การเค็ดอาหารเพราะว่า แต่กี้เราไปอยู่ เป็นกุ๊กอยู่ทหารครับผม <laughs> สุดยอดครับผม แต่เมื่อคืนนี่กินตำบักหุ่งก็โอ้ยจนผมสดจนเบิด น้ำตำบักหุ่ง
พระเขาเหยียบสอดดิ
แซ่บคักสุดยอดมาก ครับผม นี่ครับ รอแต่ไก่พวกนี้ไอ้สีเพิ่มๆสุกๆจังหน่อยครับผมจะมาฝักเป็นตอนแล้วก็จังเอาไปใส่ในหม้อแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวอีกอยู่ที่ยังครับ
นี่ครับ ต้องรอเนื้อไก่อยู่ในนี้ซะก่อนครับจะไปใส่หม้อต้มนะครับคือการต้มซั่วไก่ แบบย่าง นี่แหละครับ จุด เอาแม่เอาแม่บ้ามัดเอาแม่ เอาแม่เสื่องแม่เสื่องแม่ จุดโอ้ยเสียดายบุญไฟเฮาบ่หลายมื้อเนาะบ่คือบุญสงกรานต์แม่ <laughs> เออบ่คือบุญบั้งไฟแบบมีหลายๆมื้อนี่ก็สิม่วนกว่านี้ครับผม
น้ำกินมาดิ น้ำกินมาดิ
น้ำกินว่า น้ำดื่มนะบ่ อันที่พี่ยัง เป็นไหนคุณตีห้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บแกไอ้
เลยครับ จัดเดี๋ยวครับ
น้ำไปก่อน
เชิงฝนตกความครับผม
นี่แหละมันจังหวะมันฮะกันฝนตกดินดิน
หอมหอมกลิ่นดินไอฝนครับผม
กินดินกินหยัง
เอายังบัด
รอถ่าไก่กันแล้วเนาะ
รอ สักครู่เจ้าขุนทองยังอยู่
นี่แหละครับผมเดี๋ยวรอไก่ให้สุกก่อนครับ
หาใคร จังหน่อยก่อน ต้องการเอาที่ เปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวต้องให้เรากินดอกก้อนเลย
<laughs> นี่ครับไอ้บอบ ก็บอบตีบ้านเหรอครับ
บ่ต้องให้เรากิน
อ้าวยาวไปเอาไป
ก้อน
โอ้พระเอกหมอลำตัวนี้ พระเอกหมอลำครับมาวัด เดี๋ยวครับเดี๋ยวบอปีไปใต้เห็ดบ้านเหรอครับ เห็ดไข่นะฮะไม่รู้เห็ดไข่
เห็ดไข่นะครับโลละ88 ล้าน
เนี่ยครับ พอจะมีเมนูมาเพิ่มอีกเติมอีกครับผมกับ
มาจะแตกก็เลยตอนมันแม่ต้มไก่แม่
เห็ดไข่ไหมครับ
ไม่ต้องน้ำ
นี่ครับ ด้วย สองฝีมือบ่าวเปเล่กับบ่าวหอยครับผม
ต้มไก่
พระเอกหมอลำก็อยู่นี่ครับฟ้อนงามอยู่ตัวหลัง
จังว่าฟอดเกี่ยวกันเบิ่งด้วยครับ
คักกี่ดอก
มีนางเอกหมอลำบอ
ฝนก็ตกเพราะฝนครับผม
นี่ครับหมอแก้น
แบบไฟหมอแค้นพูดแล้ว
เบ้าหอยหมอแก้น
เออ
บ่ค่อยปากหรอกแต่ว่าเดาสามารถ บ่ค่อยบอกหรอกแต่ว่าเพื่อนเดาเลย ว่า
หมอแค้นเนี่ยเต้นแล้วหมอแค้น
หมอแก้นนั่น สบายอยู่ บอกเลยว่าคอยน้องนี่เราเรียนมาแล้ว คอยน้องนี่เลยเออบ่ได้เรียนเจ็บ ปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
โอ้ยเล็กจริงเล็ก
ลาก็นั่งเองละ
นี่เดี๋ยวพวกดอกน้อยเนี่ย ดอกน้อยพวกแง่กับข้างเลย มีที่หันหลังเนี่ย เดี๋ยวก็ดอกน้อย นะครับฟังเสียงคนไปน้ำความตอนนี้ก็นั่งฟัง นี่ครับผู้ใดมาแล้วครับเด็ดเด เด็ดเด็ดแพทย์เด็ดเดครับผม
ไปนอนหน้าครับเพื่อเล็ก
เมื่อนี้นอนหน้าแพทย์
เพื่อเล็กเขาเอาขึ้นมาเลยเอาตัวใส่ถังลง
แต่กระดาษเบิ่งมือก่อนเพื่อนเอาข้างไหนก่อน ข้างไหนก่อน นอนหน้าไหมข้างไหนก่อน
พ่อควรนะ
บ้า คนขยันนี่ลีแพทย์
ผู้ได้เฮ็ดหายกันบ่เฮ็ดเนาะ
เด็ดเด็ดครับผม
ได้กี่คนบาทหามา
นี่ครับบ่าวมากระดับซอย
น้ำซุปด้วยกัน
ใส่น้ำซุป
ที่มึง
เดี๋ยวผมแป๊บนึง
เดี๋ยวตอนไก่มาใส่ เดี๋ยวไปแล้วน้ำซุป
โอ้สุดยอดแล้ว สุดยอดละ
เดี๋ยวตอนไก่ไว้ ตอนไก่ใส่เหรอ ไก่เขาไม่ใส่หรอ ไก่เฮียไปเลย
เหลือแต่ตอนไก่ครับผมต้มซั่วไก่เหลือแต่ตอนไก่
กูรักไก่ไปแล้ว
นี่ครับ นี่ครับบ่าวหอยประเทศอย่างบูบ่าวหอย นี่ยังบัดที่นี่ <laughs> ไว้เลี่ยมตาใช่ไหม นี่ครับบ่าวหอยมาคุ้มเตาครับผม บ่าวหอยเล่าคุ้มเตามีหยังเนาะโอ้เห็ดไข่ครับผมเห็ดผู้ใด จักเห็ดผู้ใดบ่จักวะบ่จักว่าซั่น <laughs> จะมี นี่ครับ เขาก็จีเห็ดไข่ครับผมแล้วก็มีหอมหัวแดง แล้วก็ พริกสดพริกดิบนะครับ เห็ดไข่นะครับเห็ดไข่ไม่รู้ นี่เขา ต้องย่างนะครับผม มาตำมาที่นี่
เอากระซับอันชั่ว
นี่ครับผม โอเคแล้วครับมาที่นี่
นั่นดิกระซับกับชั่วตัว
นี่ครับก็คือ
ครับ
น้ำซุปนี่
มา
พร้อมแล้วครับแต่ว่า ก็ดีครับที่ล้อไก่ก็เลย
อันออก นี่เอาเส้นนี้ครับผม
นี่ครับเรียบร้อยแล้วก็สุกแล้วกิน
ว่าไงใครหมดแดงหน่อย
ได้เลย
น้ำ
จะเฝ้ากินดิบนะ
ชั่วพอดีแล้ว
อะไรนะ
น้ำหม้อมันพอดีแล้วพอดีเสีย
อันซับแล้วก็เอาใส่นี่ครับ นะครับ
มันก็มือตั้งเหรอ สาวผิดตัว
หัวจะฟ้อนใช้กับเสียงเพลงนี้อันซับไก่ เออหัวมันใหญ่หมดหวานเนาะจะได้
อันนี้เอาปากไว้
คือว่าเอาลงบนตัวเราสั่น
<laughs> เอาปะตับเนี่ยเอาปะ
จูดจูด
อันนี้พอปะ โอ้ตับมันแหลกพอเอาไตไปกินเลยเอา จะมาเตรียม โอ้บาทที่หนึ่ง
แล้วลงมาละไงเนาะ
ครับผม เอาผู้ใด น้องใบเตยตัวเนี่ย เดี๋ยวพ่อแล้วต้มซั่วไก่อยู่ วันนี้ ฝีมือพี่แอบครับผมฮะเอาได้พ่อเอาให้ไหมโอ้ โอ้ยพ่อสิล่ม
เดี๋ยวจะกวนพ่อเลย
เอามาเอาเร็วมาเอาเร็ว
เอาไอ้เมียน
เอา
ว่าคนเดียว
เมียนก็เข้าไปไหน เอาวางแม่นที่คนเวียดอันนี้จะเข้าเนี่ย
ยัง นี่นะ
โอ้เป็นอันถูกฟังคนเลยอ่ะ เออห่อนเลยวะ
ตัดลงน้ำซุปเด้นี่ซุปนี่
ตรงแดง
นี่จะไปเฮ็ดหยังมาดิ
อบเห็ดอบเห็ด
แป๊บเดียวครับ มันร้อนจังเลย
ครับผม ยายเช็ดบ่ไปขึ้น นี่ครับผมกำลังฟักจะไป
ไฟบ่ดี ไฟแก๊สเบิด
โอ้ยเจ้ามันซุปหวานเจ้ามันอีหยังเนี่ยเราจะมุนเรื่อยๆป่านที่หิ้ง
มุ นอายะครับผมช่วงนี้
เอาแม่นเอาหน้าเตยเอา
นี่ครับ เอาไปกินเลยครับ
นี่
ขี่หยัง
โอ้ยเต็มแม็ก แม็กโตโน่เต็มแม็ก ตาราง
ตอนเก่าอยู่เอาไหมตอนไม่ให้
ไม่แล้ว
มาให้พ่อกินมา นี่ลาวจำไม่ไปอ่ะ
ใจบ่เตย
เอา เงินไก่
เดี๋ยวมาแล้วนะ
มาซอยเลยเพิ่น ซอยเนี้ยเหรอ
ปักแจ่มเล่นมาใส่อันนี้
ซุปไต่นะโอ้ย
โอ้ยไปสิเห็นเนาะ
โอ้ย
น้ำก็ค่อยสะดวกเลยอบต
ทุกอย่างในบ่เห็นได้นี่ ปักกันตอนได้นี่
บ้านนี่มันเอา เนื้อเต่าไปย่างหรือเปล่าอื่น
เฮ็ด
แล้วทานเนาะเอาบ่เอาพื้นใส่เนาะ
เนี่ยฝนตกห้ามเอาอยู่แล้วนี่เฮ้ย
อันเราทานบ่ลูกเนี่ยทานเนาะ
มีดมามีดมาเอานี่เอามีดมา
เขาต้องเอาพื้นใส่
โอ้มีดมามีดบ้านหนึ่งใจนี่ครับ
นั่นเดี๋ยวเมียด้วยอันด้วย
โอ้เดี๋ยว นี่ครับ โอเคแล้ว ก็คือหั่นสุกๆแล้วครับกลับมาลงหม้อน้ำซุปเฮาล่ะครับผม
ยังเขาผมเงียบไว้หลัง
ขอบคุณหลายครับติดตามช่องคนอีสานนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะตัดไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวสิมีคลิปตอน2ครับผม เฮ้ยตอนนี้จะเฮ็ดวิธีการก่อนครับผม ขอให้อยู่ดีมีทุกคนครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวจะรอติดตามตอน2นะครับเด้อสวัสดีครับผม